สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำที่เคยครับเป็นข้าวพระแก้วแดงนะครับมหาจักรพรรดินะครับ ของหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนานะครับพระแก้วแดงก็คือสื่อถึงแก้ว นะครับหลวงตาเคยบอกนะพระเจ้าแต่ละพระองค์เนี่ยจะมีแก้วนะครับ หลากสีต่างกันอย่างสมเด็จพระเจ้าสมณโคดมของเราเนี่ย ก็เป็นแก้วเขียวนะคือพระแก้วมรกตนะสีอย่างนั้นนะครับผม ถ้าเป็น นะครับ พระศรีเมตไตรนะครับแก้วก็เป็นแก้วแดงนะครับ ซึ่งเป็นสมบัตินะครับของจักรพรรดิเพราะ หลวงตามาบอกทุกพระองค์นะพระเจ้าทุกพระองค์ก็เป็นพระจักรพรรดิหมดนะฮะ ส่วนของหลวงตาเอง แก้วประจำตนของหลวงตาเป็นแก้วสีชมพูนะครับ ซึ่งนะครับ องค์นี้ก็เป็นนะครับ พระเจ้าสมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมนะครับทรงเครื่องจักรพรรดินั่นเอง ให้ชมนะครับองค์นี้เช่าบูชามาจากวัดถ้ำเมืองนะนะครับผมไปเช่ามาเองนะฮะ นะครับ เทหล่อได้โอเคเลยนะครับสวยนะครับผม เอาไว้ นะครับสวด ภาวนาคาถาจักรพรรดิได้ดีนะครับหน้าตักห้านิ้วนะครับผม หน้าตักห้านิ้ว นะครับต่อไปก็คงเป็นของหายากเหมือนกับของ นะครับ นะครับเหมือนกับของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับที่ท่านเทเป็นเนื้อเรซินนะฮะ นะเรซินใสเรซินใสแต่ว่าพอเรซินใสกับระยะเวลาผ่านมันก็จะเป็นขุ่นเป็นน้ำตาลแต่ถ้าเป็นแดงเนี่ยไม่ค่อยเปลี่ยนนะฮะ ตรงกลางนั่นก็ถือลูกแก้วจักรพรรดิอยู่ นะครับ สมเด็จพระเจ้าปฐมนะครับหลวงพ่อฤาษีนามบอกเวลาทำบุญกับ นะครับ สมเด็จพระเจ้าพุทธเจ้าปฐมนะครับ พุทธพุทธพระพุทธสิกขีทศพลที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ยมบาลท่านก็จะจดไว้ในบัญชีทองนะครับแยกเป็นบัญชีหนึ่งเลยนะครับผม นะครับก็เอาไว้สวดคาถาจักรพรรดิดีนะครับผม เช่าจากวัดมาหลายปีแล้ว สวยสดงดงาม ร้านมีองค์เดียวนะครับผม จะเช่าเก็บหลายองค์ไม่ทันนะครับ ไปทีหมดแล้วนะครับ ตอนแรกยังมีนะ ตอนหลังก็ไม่มีแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ